สวัสดีครับ คันนี้เป็น SUZUKI CARIBIAN SPORTMIND ปี 2003 นะครับ เครื่องยนต์ 1.3 4 Wheel Drive เดิมนะครับ สโลเป็นสโลพันนะฮะ ใส่ยาง 285 756 นะครับ ฟรีล็อกไอเซนครบนะครับ คันนี้ นี่นะฮะ ยกสูง turn เพลานะครับ โช้คหลังเป็นโอแมนอีมูนะฮะ ข้างหน้าเป็นโปรคอมไม่ใช่ฮะ ข้างหน้าเป็นลันโชนะครับ ปรับระดับได้นะฮะ นี่นะฮะ ผมเก็บงานสีใหม่ยางใหม่นะฮะ นี่ครับใหม่กิ๊บกิ๊บเลยนะข้างใน นะฮะ ช่วงล่างนะครับ นี่ฮะ รอเลยฮะคันนี้ สปอร์ตไมล์ปี 2003 นะครับ ยาง 285 756 นะฮะ นะครับ วินวอนนะฮะ วินหน้านะครับ เหมียวไอ้ไข่เจียวไป นี่นะครับ 857 56 รถจดทะเบียนปี 2001 นะครับ 2001 นะฮะ แก้ไขนะฮะ ไม่รู้ต้นคลิปบอกเป็น 2003 หรือเปล่า นี่นะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ แมวผมมันไม่ยอมหลบไปไหนไข่เจียวหลบระวังนะ นี่นะครับ เครื่องยนต์เดินสมบูรณ์ดีนะครับ ใส่ยาง 285 756 นะฮะ ไซส์เรียว กาดแหลกหลังคา roll bar ครบนะครับ นะฮะ ไม่วิ่งมา 7882 แต่ผมว่าน่าจะวนรอบแล้วนะฮะ น่าจะ107,000นี่แหละฮะ อุปกรณ์ต่างๆ ครบนะฮะ ภายในนี้ผมเก็บให้ใหม่แล้วนะครับ เก็บผ้าใหม่ก็ ใช้ลายเดิมนะครับ ลายเดิมของสปอร์ตไมล์นะฮะ นี่นะฮะ เก็บใหม่ทั้งคันหมดแล้วนะฮะ ทั้งสีทั้งภายใน ช่วงล่างนี่ก็ นี่นะฮะ ใหม่หมดเลยนะครับ ยางใหม่นะฮะ ซื้อพี่หมูหวานมานะครับ 285 756 นะฮะ กาดแหลกอะไรครบนะฮะ ให้เปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ นี่นะเครื่องยนต์ 1,300นะครับ เครื่องยนต์หัวฉีด 1,300 นะครับ นี่นะฮะ รถยกสูงแล้วนะครับ เทิร์นเพลา รถสูงเทิร์นเพลาให้หมดแล้วนะครับ ยาง 33 พร้อมลุยแล้วนะฮะคันนี้ SUZUKI SPORTMIND ปี 2001 นะครับ เครื่องยนต์หัวฉีด เกียร์ธรรมดา สโลพันแล้วนะฮะ ยาง 285 7 56 วินหน้าครบนะครับ พร้อมใช้งานเลย